สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์แตงกวานะคะ เซลล์แตงกวามาส่งมอบรถให้กับพี่ตาลแล้วก็พี่โบนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตาลบอกความประทับใจที่มีต่อเซลล์แล้วก็เต็นท์รถโรจนะออโต้คาร์ก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ ติดตามมา2 ปีแล้วครับแล้วก็ ออกง่ายครับ ถ้าอยากมีรถขับครับ ก็กับติดต่อได้กับเซลล์แตงกวานะฮะ ไม่ผิดหวังครับ
ยืนยันจากลูกค้านะคะ ติดตามเพจมา 2 ปี 2 ปีในการตัดสินใจซื้อรถยนต์คันแรกนะคะ ถ้าใครอยากได้รถสวยไม่ต้องใช้เงินเหมือนพี่ตาลแบบนี้ก็สามารถติดต่อเซลล์แตงกวามาได้ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ